สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ ช่วย เชียร์ช่องใหม่ของผมนะครับชื่อว่าปรัชญาของกิจชาแนลนะครับเข้าไปกดติดตามให้ด้วยตอนนี้ผมอยู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่ อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับซึ่ง แลมโบ้อีสานดรเสกสกลก็มาสาบานกับท่านย่าโม แล้วปรากฏว่าตอนหลังก็มาถอนคำสาบาน คือคนที่โกหกหลอกลวงต้มตุ๋นย่าโมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็นำ เขาไป ร่วมทำงานการเมืองด้วย ผมก็เลยคิดว่าคงศีลเสมอกันครับคงจะอยู่ด้วยกันได้ คดีดังๆนะครับซึ่งเป็นคดีสะเทือนวงการ ยุติธรรม ในการที่ ศาลออกหมายจับแล้ว ในช่วงเช้าช่วงบ่ายยกเลิกหมายจับ แล้วก็ไม่มีหมายอะไรอีกเลยไม่ว่าจะหมายเรียกก็ตามสำหรับสวอุปกิตครับ ซึ่งเมื่อข่าวออกไป ก็ กระวนกระวาย ก็เต้นกันเป็นแถวเลย ไม่ว่าจะเป็น กระบวนการยุติธรรมศาลฎีกา ประธานศาลก็ตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้แล้ว แล้วตำรวจก็เช่นกัน พลตำรวจเอกวิษณุ
เหลือสามคนนี่แหละ
ปราสาททองโอสถเจรตำรวจก็มีหนังสือตั้งกรรมการสอบเช่นกัน ตอนนี้ทั้งศาลฎีกาทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง นะครับกรณีพันตำรวจโทมานะพงศ์วิวงศ์พิวัฒน์ สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไทคือตอนแรกเขาอยู่เทศบาลแล้วตอนหลังเขาไปอยู่ที่พญาไท ผมก็รู้ว่าตั้งกรรมการสอบ สารวัตรมานะพงศ์หรือเปล่า ครับที่ออกมา แฉ หรือทางศาลฎีกาตั้งกรรมการสอบ ผู้พิพากษาเวรหรือเปล่าที่ออกมาแฉเรื่องราวเหล่านี้ นะครับวันนี้ก็ตั้งกรรมการยาวเหยียดกันไปเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าเหตุการณ์แบบนี้เป็นจริงนะจะมีการมีผู้หลักผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีผู้หลักผู้ใหญ่ของ ทางด้านฝ่ายกฎหมาย ไม่ใช่ฝ่ายกฎหมายแต่ทางฝ่ายยุติธรรมทางฝ่ายศาลเนี่ยมาช่วยสวอุปกิต ถ้ามาช่วยแบบว่าไม่ได้สนใจหน้าอินหน้าผมไม่ได้สนใจความถูกต้อง สนใจอย่างเดียวทำให้หลุดพ้นคดี มันก็จะทำให้ กระบวนการยุติธรรมเสื่อมเสียทั้งทั้งที่ ก็เสื่อมเสียกันมาหลายต่อหลายหนหลายต่อหลาย คดีมาแล้ว นี่ก็เป็นการกู้ศักดิ์ศรีให้กับกระทรวงการยุติธรรมให้กับศาลเป็นการกู้ศักดิ์ศรีให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผลสอบมาน่าจะเร็วๆครับจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเลย สอบแม่งวันเดียวก็จบแล้ว ดูซิว่ารองอธิบดี เรียกสารวัตรมานะพงศ์มาด่าจริงไหม เรียกผู้พิพากษาเวรมาด่าจริงไหม รองอธิบดีศาลเนี่ยแหละ แล้วก็ อธิบดีศาลเนี่ยมาบอกกับ สารวัตรมานะพงศ์ว่า ถ้าออกหมายจับไปผู้ใหญ่จะจะโมโหจริงไหมก็เท่านั้นเอง แล้วก็สอบว่า คนที่ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นระดับนายพลเนี่ยที่โทรมา โทรมาขู่สารวัตรมานะพงศ์จริงไหม ก็แค่นี้เองมีอยู่แค่นี้เองไม่ยากอะไรเลย จริงๆไม่มีอะไรยากเลยสอบแม่งวันเดียวก็รู้เรื่องแล้วไม่ต้องตั้งกรรมการยาวเหยียดอะไรหรอกครับ เรียกมาคุยกันเปิดอกแบบลูกผู้ชาย ก็จบกันไปแล้วดูซิว่าใครสั่งการมาให้มาช่วยสวอุปกิต เราดูที่ใครสั่งการมา ก็เท่านั้นเอง ตอนนี้ยังไม่มีหมายเรียกเลยอย่าว่าแต่หมายจับเลยหมายเรียกยังไม่มีเลย การเป็นสวนั้นมันใหญ่โตมโหฬารครับฟ้าอย่างนั้นเชียวหรือ ทุกคนเท่ากันนะครับ ผมให้ความสำคัญเท่ากันไม่ว่าจะเป็นพนักงานเก็บขยะไม่ว่าจะเป็นพนักงาน รักษาความปลอดภัย ไม่ว่าเป็นใครก็ตามหรือเป็นสวสสมีคนมีสิทธิ์เสียงเท่ากันหมดนะครับ คุณงามความดีนะครับ ผมเคยไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยกับพนักงานเก็บขยะ เขาทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เขาอยู่กับกลิ่นเหม็น อยู่กับความสกปรก เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำครับ แล้วก็พึงพอใจในเงินเดือนที่เขารับพึงพอใจในสวัสดิการที่ทางเทศบาลจัดให้เขา นี่แหละครับเป็นคนที่สมควรยกย่อง ถ้ามาเทียบกับสวบางคนนะผมว่าพนักงานเก็บขยะแม่งน่ายกย่องกว่าสวบางคนซะอีกด้วยสวที่แม่งโกงชาติโกงแผ่นดินมีหลายคนเป็นไง หมอพรทิพย์ออกมาขอโทษหรือยัง ในเรื่องไอ้ไม้เต็กกอ ออกมาขอโทษหรือยัง จะโกงไม่โจงไม่รู้ แต่ไม้เต็กกอมันใช้ไม่ได้และปปชก็ ฟ้องออกมาขอโทษหรือยังออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนหรือยัง อะสวที่สนับสนุนผู้หญิงที่เป็นกิ๊ก ให้เป็นตำรวจ ให้เป็นกรรมาธิการ ออกมาขอโทษหรือยัง มันทำให้เสื่อมเสียกันทั้งวงการเลย ผมเคยเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ รัฐวิสาหกิจของสมาชิกวุฒิสภาผมเคยเป็นที่ปรึกษา ของ กรรมาธิการวิทยุชื่อยาวเหยียดเลยของสภาผู้แทนราษฎร ผมภาคภูมิใจมากๆแต่เมื่อผมรู้ใครก็เป็นได้ ทำให้ตำแหน่งนี้มัน มันไม่น่าภาคภูมิใจอีกต่อไปเลยสำหรับผม นะครับ ก็มาดู ว่ามันจะเป็นยังไงก็จะเลตำรวจ ท่านก็จัดการหน่อยนะครับ ไว้ชื่อหน่อยพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถนะครับแล้วก็ท่านประธานศาลฎีกา ก็ไว้ลายหน่อย นะครับ จัดการให้มัน ออกมาใครผิดก็จับไปโทษและต้องพึ่งพาคณะกรรมการยุติธรรมด้วย ชุดนี้ที่เป็นคนตรวจสอบเอาผู้พิพากษาออกจากงานมาหลายคนแล้วจะบอกให้ มันต้องมีคนดีบ้างสิ สังคมมันจึงอยู่ได้ ถึงจะอยู่ได้ นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมเห็นพฤติกรรมเห็นเรื่องราวเหล่านี้แล้วผมไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง และมันทำให้ศักดิ์ศรีของสมาชิกวุฒิสภา ทำให้ศักดิ์ศรีของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันทำให้ศักดิ์ศรีของกระบวนการยุติธรรมกระบวนการศาล มันทำให้ด้อยค่าลงมาถนัดตา เพราะความจริงปรากฏให้ได้ อย่าไปหวังพึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับเพราะตอนนี้ท่านไม่ว่างท่านต้องไปตรวจราชการ อย่าไปหวัง นะครับจัดการจัดการทำงานกันเองต้องขอบคุณมากๆครับที่ติดตามขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับผมมีกระถางมาขายครับอันนี้เป็นกระถางแคนตัสเป็นกระถางบ้านๆงาน handmade เป็นงานฝีมือนะครับของคนไทยชุมชนขายไปร้อยเก้าสิบบาทครับเซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีสำหรับท่านที่สนับสนุนซื้อของก็ไปดูในกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งครับหรือจะบูชาพระนางพระนางสามก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือจะร่วมสร้างฉัตรคุ้มพ่อปู่ศรีสุธาแม่ย่าศรีปทุมมาก็ทำกำลังศรัทธานะครับหรือสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ ที่สำคัญครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับในช่อง YouTube วันนี้ครับ ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ ย่าโม ซึ่งเป็นแดนแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นความภาคภูมิใจ ที่ผมได้เคยมาทำงานที่นี่หลายปี และได้ฝากตัว เป็น หลานย่าโม วันนี้ขอท่านมีความสุขมากๆครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้